สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาในร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมพี่จะสอนเล่นเลยนะครับผมก็คือทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นแหละ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคนที่ลดเยอะนี่ถือว่าดีเลยนะครับจะมาตามล่าชุดลิงนะครับช่องพี่คือกอริล่าทีวีใช่ไหมต้องมีชุดลิงนะครับผมมาก่อนจะไปนะสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้กีตาร์ตัวนี้แล้วก็ท่าทางร้องเพลงแบบ limited มีเสียงเพลงด้วยนะครับผมก็เขาแจกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเติมเกมหรือเติมเงินเข้ามือถือหักในซิมก็ได้นะครับผมเขาแจกไปเติมเกมแบบฟรีเลยขอแนะนำแอปนี้เลยสำหรับคนที่หาเพชรแบบฟรีต้องดูครับผมทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนหาเพชรแบบฟรีๆนะครับดูเพชรพี่นะครับสามร้อยสี่สิบเอ็ดเพชรนะครับเพิ่มมาหนึ่งร้อยเพชรแบบฟรีๆเลยครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นทุกคนกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
Happy Dummy ลิงก์อยู่ใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะครับผมอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปและเก็บสะสมนะครับผม แบบว่าแบบยังไงดีอะคือ coin รูปดาวมีความสามารถในการแลกบัตร True Money นะครับเติมเงินมือถือก็ได้เติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมและก็มีการเช็คอินรายวันนะครับผมเช็คอินรายวันก็สามารถเก็บ coin ได้เหมือนกันนี่เลยมี coin อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กดดาวน์โหลดไปนะเก็บรวบรวม coin นะครับผมถึงปริมาณที่แลกได้นะครับผม อ่าแล้วก็สามารถเก็บ coin ได้จากตรงนี้อีกนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะนี่เห็นไหม coin รูปดาวเนี่ยเยอะแยะมากมายแจกบัตรทงบัตรทรูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการแลกกันนะครับผม coin รูปดาวตัวนี้สามารถแลกเป็น บัตร True Money และเติมเงินมือถือยังไงนะครับผมมาดูกันนะครับผมมันจะมีสามช่องช่องแรกเติมเงินมือถือช่องที่สองคือแลกบัตร True Money นะครับผมพี่สอนแลกบัตร True Money ไปแล้วแต่นี่เติมเงินมือถืออย่างง่ายเลยนะครับผมสำหรับน้องๆที่เป็นสายฟรีนะครับก็ใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนบริการของเรานะครับ เอ เอส ดี Tag to Move อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกราคานะครับผมก็ค่าโทร หนึ่งหมื่น ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เลือกเลยนะครับผมหรือจะเอาห้าสิบบาทก็ได้นะครับ ห้าพัน coin นะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ก็ได้ไปเลย หนึ่งพัน coin นะเก็บสะสมแล้วกดแลกครับกดแลกเสร็จนะมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับห้าสิบบาทเติมเข้าซิมโทรศัพท์แล้วใช่ไหมมามาดูกันต่อนะครับผมกดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็กดเข้าไปตรงเติมเพชรนะครับผมนี่เลยกดเข้าไปตรงเลขบวกนะปุ๊บเลือกบริการนะครับผมแล้วก็ให้มันหักในซิมเลยนี่แบบนี้เลยนะครับผมห้าสิบบาทที่เราเติมมาแบบเมื่อกี้นี้เติมเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกเลยนี่เดี๋ยวรอข้อความมันเข้านะยืนยันการสั่งซื้อนี่คุณซื้อแพ็กเกจนี่หนึ่งร้อย diamond โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างรับฟรีๆเลย หนึ่งพัน coin นะครับผมอย่าลืมนะครับเพชรฟรีๆนะครับหาง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินหรือบัตร True Money นะครับผมเขาแจกหมดเลยนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์เลยใครที่กดลิงก์พี่จะได้ฟรีๆไปเลย หนึ่งพัน coin นะเอาไปเติมเกมกันเลยนะก็ได้กีตาร์เท่ๆนะครับผมหรือท่าทางจัสตินบีเบอร์ระดับสีทองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมซึ่งในร้านค้าจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมมาเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าส่วนลดเท่าไหร่กดเข้าไปตรงรูปตะกร้านะครับผมแปดวันนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็ได้นี่กดได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมรับสิทธิพิเศษนะครับผมมาลุ้นกันพี่ขอให้ไม่ต่ำกว่าหกสิบละกันเนาะสำหรับคนที่ได้มากกว่านี้นะครับผมบอกเลยนะไม่มีตังเติมเกมนะคือยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ลดมากนะยิ่งดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ หกสิบห้า หกสิบเป็นไงครับผมหกสิบเก้าโคตรคุ้มนะครับผมซึ่งของในนี้ก็จะมีของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับคนที่ได้เจ็ดสิบแปดสิบนี่คือบอกเลยกดลิงก์ด้านล่างเลยดีกว่านะครับผมก็คือโหลดไปเก็บคอยเชิญเพื่อนนะครับผมเติมเงินเข้ามือถือหักในซิมเติมเกมได้เลยอยากได้แล้วก็ได้นี่ก็คือเป็นชุดทางด้านของ อ่าแดนมังกรนะครับผมอ่ามีกล่องปืนไหมในรอบเนี้ยการที่เราจะเล่นคุ้มนะครับผมให้แนะนำมาซื้อชุดที่ชอบนะครับกับกล่องปืนอัพเวลนะครับผมแค่นั้นพอเลยนะครับสำหรับพี่นะรอบนี้มี Destiny Guardian นะครับผม เอ็ม แปด นะครับจัดไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวดูกันนะครับผม ตุ้มเรียบร้อยห้าห้าสิบหกคุ้มแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสิบอันก็เท่ากับหนึ่งร้อยเพชรแล้วนะครับผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบก็คุ้มแล้วนะครับผมเห็นปะนี่เห็นปะต่อไปกดสลับนะครับผมอ่าจัสตินบีเบอร์ตัวนี้คืออันเดียวกับที่ top up นะครับผมไม่ต้องมาซื้อในนี้นะครับผมเปลืองเพชรนะครับผมโอเคต่อไปเป็นทางด้านของปืน เอ็ม พี ไฟว์ กับ คาบุกินะครับผมคาบุกิก็คือน่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ อาร์ Famas นะครับผมเป็น Famas นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูชุดนี้ก่อนเฮ้ยชุดนี้โคตรเท่โคตรตึงโคตรได้โคตรเอาโคตร โคตรตึงอะชุดนี้ครับผมสวยมากเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรมันไม่อยู่ในสายตาเรานะครับเราคือต้องมาฟ้ากล่องปืนก่อนเลยนะครับผมกล่องปืนโคตรคุ้มนี่ห้ากล่อง Maximum Base นี่เลยตีเก้ากล่องนะครับผมตุ้มโหคุ้มแล้วนะเห็นไหมมากกว่าเก้าโทเค็นก็คุ้มแล้วนะครับผมเออมากกว่าสิบโทเค็นก็คุ้มแล้วนะแต่มันมีตั้งแบบโหโคตรเยอะนี่อันนี้คือฟาร์มาร์คาบุกินะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนคนที่ซื้อจัสตินบีเบอร์ตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อนะมันเป็นกับดักนะครับผมให้เราไปซื้อทางด้านของชุดต่างๆนะครับผมในนี้หรือจะเป็นบัตรซุมปืนบัตรอีโวอะไรประมาณนี้นะครับผมและช่องพี่นะครับผมไม่มีตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นช่องกอริลล่าชื่อกอริลล่าก็จริงนะครับผมแต่ไม่มีชุดลิงเลยก็รอบนี้มันมาแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยเอ้ยสามร้อยกว่านะครับพี่ได้ส่วนลดแค่ประมาณเกือบหกเกือบเจ็ดสิบนะครับผมมันก็จะได้ประมาณสามร้อยเนาะสามร้อยเก้าเพชรนะครับผมตัวนี้ก็จะได้ชุดลิง เท่ๆไปเลยนะครับผมเออนี่ก็มีหลากหลายชุดให้เลือกนะครับชุดน้องๆผู้หญิงก็ได้ชุดผู้ชายก็ได้แล้วแต่นะครับผมหรือเป็นชุดไอ้ผู้ชายใส่สูทก็ดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเออโคตรเอาดีสามร้อยเก้าเพชรนะครับผมจัดไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยนะครับผมชุดลิงมาแล้วนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยหายากด้วยนะครับผมมันโคตรแพงอ่ะแต่มันขายอยู่ที่สามร้อยเก้าเพชรนะครับผมบอกเลยโคตรตึงแล้วก็ซื้อหินอัปเปิลสำหรับคนที่ได้ส่วนลดมากๆนะครับผมบอกเลยโคตรจะคุ้มนะครับผมสามารถซื้อได้แบบ เยอะแยะมากมายมีไอเทมหลากหลายมากมายนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใครได้ส่วนลดเยอะก็เมนมาบอกพี่หน่อยนะครับผมหรือใครที่หาเงินเติมเกมนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยตรงคอมเมนต์เลยอย่าลืมกดเข้าไปนะครับผมโหลดติดไว้ก็ไม่เสียหายเช็คอินทุกวันใส่โค้ดของมันทุกวันแล้วพี่จะเอาใครที่กดติดตามพี่นะพี่ก็จะเอาโค้ดมาแจกนะครับผมทุกสัปดาห์นะครับผมก็จะได้โค้ดเติมเข้าไปได้ coin ไปแลกบัตร TrueMoney นะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะโอเคนี่เห็นไหมพี่ก็เอามาเติมเข้า TrueMoney Wallet นะบัตร True ไปเติมเขาแจกบัตร True ด้วยหรือเติมระบบไปเติมเงินก็ได้นะครับผมย้ำนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมอยากได้อะไรก็ได้ในเกมนะชิวๆเลยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ตัวนี้นี่ครับผมหรือจะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับผม Beautiful Love นะครับผมของ Justin Bieber คือท่าทางนี้เป็นระดับสีทองนะครับสามารถร้องและมีเสียงเพลงออกมาได้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยส่วนช่วยได้เจาะนี่นะครับผมบอกเลยโคตรจะเอาสำหรับคนที่ชอบนะก็จัดได้เหมือนพี่นะครับผมเออเออโคตรจะได้โคตรจะโดนนะครับผมโคตรตึงเป๊ะดูดิเท่ปะคือมันกวนนะครับผมชุดลิงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคก่อนจะไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนที่เราซื้อหินบางคนถามว่าพี่ทำไมต้องซื้อหินอัพปืนเยอะแยะนะครับผมคือซื้อแล้วมันถูกใช่ไหมถูกเสร็จเราก็แค่มาเช็คแล้วก็มาอัพปืนนะครับผมดูจากการอัพของพี่ก็ดูดิขึ้นไปถึงไหนแล้วในเวลสี่เวลห้าเวลอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ปืนใหม่ยังไม่มายังไม่ได้อัพนะครับผมก็อัพพวกที่มันอ่อนๆไปก่อนนะครับผมดูดิเออประมาณนี้เลยนะครับผม ไอ ดี พี่ก็พอประมาณนะไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับผม เอ็ม แปด ก็ใกล้แล้วขาดอีกห้าร้อยกว่าสี่ร้อยกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคสกายแบ็กเราได้แล้วปืนงูยังไม่ได้ปืนงูใกล้จะได้แล้วนะครับผมตัวนี้นะโหโคตรเอาบอกเลยเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องเพชรเลยนะครับผมเพชรแจกฟรีนะครับผมก็คือแจกวัตถุหรือเติมเงินเข้ามือถือหักในซิมได้เลยสอนแล้วนะครับที่ต้นคลิปนะสามารถย้อนกอไปดูได้นะครับผมเออก็มาได้เลยสำหรับช่วงนี้นะสี่วันสุดท้ายนะครับผมสำหรับคนที่เติมช่วงนี้เก้าสิบเก้าเพชรก็จะเป็นทางด้านของอืมกีตาร์นะครับผมเป็นไม้เบสบอลนะครับผมส่วนท่าทางนี้ก็ดีคือกดปุ๊บมันจะมีเสียงเพลงออกมาด้วยนะครับผมโอเคอย่าลืมไปเล่นกันนะครับใครได้ส่วนลดมากๆเป็นต้องบอกพี่หน่อยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมหาเงินเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยอยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผม